อ่ะใครสะดวกเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่ mytcat.com นะครับ เราดูไปพร้อมๆกันก็ได้ นี่คือโครงสร้างข้อสอบครับ เนื้อหายังเหมือนเดิม การสร้างคุณค่าและนวัตกรรมมี 25 คะแนน ยังเหมือนเดิมเลยการคิดเชิงวิเคราะห์แก้ไขปัญหาอย่างมืออาชีพคิดเชิงนวัตกรรม เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างข้อสอบ นี่เลย การสร้างคุณค่านวัตกรรมเปลี่ยนใหม่ครับ มีการตอบ 3 แบบด้วยกันลูก รูปแบบที่ 1 อันเนี้ยเหมือนเดิม มีบทความมาใช่ไหมบทความสั้นๆไม่ยาวมาก อันนี้น่าจะประมาณ 2-3บรรทัดเป็นสถานการณ์ครับ แล้วให้เราเลือกตอบ 1 ข้อนะครับ ทีนี้มันจะมีแบบเลือกได้หลายคำตอบ อันเนี้ยคล้ายๆกับ part ที่ 2 การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็จะมีแบบคือแบบที่เนี่ยอันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ เลือกให้สัมพันธ์กัน อันเนี้ยมันเหมือนข้อสอบอนุบาลเลย จับคู่อ่ะ มาไปดูตัวอย่างข้อสอบ น้องขวัญเป็นลูกชาวสวนทุเรียน และได้ช่วยครอบครัวทำงาน ปีนี้ฝนฟ้าดี ชาวสวนได้ผลผลิตจำนวนมาก เป๊ะเลยอะลอกพี่นะเนี่ย ส่งผลให้ราคารับซื้อทุเรียนหน้าสวนลดลง จากที่เคยขายได้ กิโลกรัมละ 100 ก็เหลือแค่ 80 บาท แค่นี้เลย บทความมีแค่นี้คำถามข้อแรก สวนข้างบ้านตัดสินใจแปรรูปทุเรียนเป็นทุเรียนทอด ข้อใดต่อไปนี้หากเป็นจริงแล้ว วิธีแก้ปัญหาของสวนข้างบ้านไม่สมเหตุสมผล ลองจิ้มดูน้องจะเลือกข้อไหนอะ 1. ทุเรียนสดที่เป็นผลผลิตของชุมชนขายหมดเกลี้ยง อันนี้เข้าใจคำถามไหมคำถามมันฟังดูซับซ้อนนะ เดี๋ยวพี่จะแปลเป็นภาษาคนให้ฟัง อันนี้ภาษาเทพ เขาอยากให้เราดูว่าถ้า1ถึง4เนี่ย1ถึง4 choice มันเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ชาวสวนข้างบ้านทำอันไหนมันไม่สมเหตุสมผลคือมันไม่โอเคอ่ะมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นทำแล้วมันไม่ make sense ถ้าทุเรียนสดที่เป็นผลผลิตของชุมชนขายหมดเกลี้ยง ชาวสวนก็เลยแปรรูปทุเรียนเป็นทุเรียนทอดขายหรือจะเป็นข้อ 2 ต้นทุนในการแปรรูปทุเรียนสดเป็นทุเรียนทอดราคาสูง น้องครับ ถ้าต้นทุนในการแปรรูปมันสูง ชาวสวนก็เลยเอาไปแปรรูป น้องว่าอันนี้สมเหตุสมผลไหมอันนี้ไม่เลย ถ้าต้นทุนมันสูงจะทำทำไม ใช่ไหม3ยังไม่มีทุเรียนทอดขายในตลาด เขาก็เลยทำทุเรียนทอดขาย อันนี้สมเหตุสมผลไหมเฮ้ยสมเหตุนะยังไม่มีไงฉันเลยทำ4รัฐบาลมีนโยบายชดเชยรายได้ เมื่อผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำข้อ2เนาะ เมื่อต้นทุนมันสูงเราจะทำทำไม มันไม่สมเหตุสมผล ต้นทุนการแปรรูปทุเรียนสดเป็นทุเรียนทอดมีราคาสูง ชาวสวนข้างบ้านตัดสินใจแปรรูปทุเรียนทอดเฮ้ยเขาเอาไปแปรรูปทั้งที่มันราคาสูง มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะดูเฉลยพร้อมกันเลยนะ อันนี้เฉลยของทปอนะ1 2 3ปึ้ง เย้ เราตอบถูกได้กี่คะแนนได้1คะแนนข้ออื่นได้0หมดเลย อันนี้ข้อแรกทีนี้ไปดูคำถามข้อที่2หากน้องขวัญจะทำความเข้าใจกับสถานการณ์นี้เพื่อระบุปัญหานี่คือสิ่งที่เขาต้องทำนะเขากำลังจะระบุปัญหาน้องขวัญจำเป็นต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมจากใครบ้างน้องครับจำไว้นะข้อ2และข้อ5เลือกได้หลายข้อถ้าน้องไม่มีเวลาจำคำพี่ไว้เลือกมันทุกข้อเลย เนี่ยเลือกแบบนี้1เลือกข้อ2เลือกข้อ3เลือกข้อ4เลือกแบบนี้เลยถ้าไม่มีเวลานะเลือกทุกข้อเพราะพี่ดูข้อสอบ TGAT 3มาหลายปีทุกปีเลยถ้าข้อไหนให้เลือกได้หลายข้อมันจะต้องเลือกอย่างน้อย2ข้อเสมอ มันจะต้องเลือกอย่างน้อย2ข้อเสมอดังนั้นเมื่อเราเลือกทุกข้อคะแนนเราจะไม่ต่ำกว่า 0.5 แน่นอน
โอเค
แต่ถ้าน้องอยากได้1คะแนนเต็มน้องต้องอ่านแล้วก็ดูสมมติเราตั้งใจเนาะสมมติเวลาเราเหลือเยอะอยากทำความเข้าใจกับปัญหาสถานการณ์นี้ต้องเก็บข้อมูลจากใครบ้าง1เจ้าของสวนเพื่อนบ้านไปถามเขาหรือ2ธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือ3พ่อค้าคนกลางที่เขามารับซื้อทุเรียนหรือว่าถามพ่อเลือกข้อไหนไม่เลือกข้อไหนอะเอางี้ข้อไหนไม่ควรเลือกอะข้อ2ใช่ไหมอะได้ยินข้อ2อะงั้นไม่เลือกข้อ2ข้อไหนไม่ควรเลือกอีกพ่อใช่ไหม พี่ก็คิดอย่างนั้นแต่พี่แอบดูเฉลยมาแล้วข้อนี้ต้องเลือกพ่อด้วย พี่ก็ห้ามเหมือนพวกเรานั่นแหละทีนี้ปัญหาคือพี่เป็นติวเตอร์ไงกูต้องมีเหตุผลไปบอกเด็กกูไง พี่ก็เลยเลื่อนขึ้นมาดูใหม่น้องมาดูโจทย์น้องขวัญเป็นใคร น้องขวัญเป็นลูกชาวสวนทุเรียนน้องขวัญไม่ได้เป็นชาวสวนเป็นลูกของชาวสวนดังนั้นเขามีพ่อแสดงว่าพ่อก็มีสถานะเป็นชาวสวนทุเรียนคล้ายๆกับเพื่อนบ้านดังนั้นพ่อจึงต้องใช้
โอเค
ตอบเลยไหมตอบเลยเนาะแทนแทนแทน เย้ เราตอบถูกหมดเลยเพราะว่าพี่ดูเฉลยมาแล้ว <laughs> ก็คือน้องต้องเลือกข้อ1เว้นข้อ2ไว้ห้ามเลือกเลือกข้อ3เลือกข้อ4แบบนี้น้องจะได้คะแนนเต็ม1คะแนน แต่ถ้าข้อนี้เราเลือกทุกข้อเราจะได้กี่คะแนนสมมุติเราไม่อ่านเลยเราเลือกทุกข้อปึ้งแบบนี้เราจะได้กี่คะแนนเราจะได้ 0.75 ครับเพราะเราเลือกผิดไปแค่ข้อเดียวนั่นก็คือข้อ2เราไปเลือกข้อที่เขาห้ามเลือกช้อยหนึ่งมันมี 0.25 0.25 0.25 0.25 ดังนั้นเราจะได้คะแนน3ข้อคือ1 3 4แต่ข้อ2เราไม่ได้คะแนนเราเลยหายไป 0.75 คุ้มไหมที่จะเดาพี่ว่าโคตรคุ้มเลยนะแบบว่าถ้าเราไม่มีเวลาเราเลือกทุกข้อเลยอ่ะคุ้มมาก ต่อไปไปดูข้อ3นี่แหละที่พี่ชอบมากเลยมันเหมือนข้อสอบอนุบาลเลยอ่ะจับคู่กับอะไรน้องครับข้อ3กับข้อ4น้องเลือกอันไหนก็ได้ช้อยไหนก็ได้มีคะแนนหมดแต่มีเงื่อนไขน้องต้องเลือกข้อ3กับข้อ4ให้มันสอดคล้องกัน ให้สอดคล้องกันเช่นพี่ดวิดเป็นเบาหวาน พี่จึงกินเค้กและช็อกโกแลตเป็นประจำ แบบนี้สอดคล้องไหม ไม่สอดคล้อง พี่นวิดเป็นเบาหวานพี่นวิดก็เลยลดการทานของหวานและออกกำลังกายมากขึ้นแบบนี้สอดคล้องไหมครับ สอดคล้องกันนั่นแหละลูกน้องเลือกอันไหนก็ได้มีคะแนนหมดแต่ต้องสอดคล้องกันกับข้อ4ข้อ3เลือกข้อไหนดีตามความคิดของคุณปัญหาของน้องขวัญคืออะไร 1. ชาวบ้านต่างคนต่างขายทุเรียนตัดราคากันเองก็อาจจะใช่ใช่ไหมตัดราคากันเองทำให้กลไกการตลาดพัง 2. สินค้าไม่แตกต่างจากคนอื่นนี่ไม่เป็นนวัตกรรมไม่แตกต่างก็ทุเรียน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  3 ราคาสินค้ามีความแปรปรวนมันขึ้นขึ้นลงลงมันสวิง 4 ตลาดไม่ต้องการบริโภคทุเรียนแล้ว ทีนี้เรามาลองจับคู่กันเล่นๆสมมติเราเลือกข้อ 1 ตัดราคากันข้อ 4 น้องจะเลือกข้อไหนให้มันสอดคล้องข้อ 3 คือปัญหาข้อ 4 คือทางออกตัดราคากันแก้ยังไงดี 1. น้องขวัญกับชุมชนร่วมกันจัดตั้งสหกรณ์ระบบสหกรณ์ผู้ประกอบการรวมกลุ่มกันทำหรือ 2. ตกลงขายทุเรียนแบบเหมาสวนก่อนฤดูการผลิตหรือสร้างความแตกต่างให้กับทุเรียนของตนเองผ่านการทำช่อง YouTube หรือ 4. ทำโฮมสเตย์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียนอันไหนสอดคล้องกับขายตัดราคาอันไหนจะแก้ได้ข้อ 1 ใช่ไหม แล้วถ้าเลือกข้อ 2 ล่ะสินค้าไม่แตกต่างจากคนอื่นแก้ด้วยวิธีไหนครับมันมี keyword หนึ่งใช่ไหมเนี่ยพี่ว่ามันง่ายมันมีข้อ 3 ที่บอกว่าน้องขวัญสร้างความแตกต่างให้กับทุเรียนของตนเองนี่ไงจะมาสร้างความแตกต่างดังนั้น 2 คู่กับ 3 แล้วถ้าเราเลือกข้อ 3 ล่ะราคามันมีความแปรปรวนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงทำไงดีตอนนี้อะไรไปแล้วบ้างนะ1ไปแล้ว3ไปแล้วเหลือ2กับ4น้องว่า2กับ4ข้อไหนจะแก้ความแปรปรวนได้2ใช่ไหมขายแบบเหมาสวนก่อนฤดูการผลิตอ๋อขายให้ลงเลยไม่ว่าเขาจะมาเอาทุเรียนช่วงไหนอ่ะเราก็ได้ราคาที่ตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับดังนั้นข้อ4คู่กับข้อไหนตลาดไม่ต้องการบริโภคทุเรียนเราก็เลยทำโฮมสเตย์เพื่อเพิ่มมูลค่าพร้อมจะดูเฉลยหรือยัง1คู่1ใช่ไหม2คู่3 3คู่2และ4คู่4ไปดูเฉลยครับถ้าเราเลือกถูกคู่เราจะได้2คะแนนแต่ถ้าผิดคู่เมื่อไหร่ศูนย์เลยเราเลือกถูกหมดเลยลูกเก่งมากเพราะพี่ไปดูเฉลยมาแล้ว ข้อ3เราเลือกข้อ1จับคู่กับข้อ1ของข้อ4ถูกไหมถูกข้อ3เลือก choice ที่2ซึ่งจับคู่กับข้อ4 choice ที่3 2คู่3ถูกไหมถูกและก็ข้อ3จับคู่กับข้อ2ถูกไหมถูกและสุดท้าย choice ที่4คู่กับ choice ที่4ถูกนี่แหละข้อสอบที่พี่ชอบ <laughs> ข้อสุดท้ายจะคล้ายๆกับข้อ2เลือกได้หลายข้อเห็นไหมเขาบอกเลือกได้หลายข้อทำไงครับถ้าไม่มีเวลาทำไงจิ้มมันหมดเลย <laughs> แบบนี้เนาะถ้าไม่มีเวลาแต่ถ้ามีเวลาอ่านสักหน่อยเมื่อน้องขวัญหาทางออกโดยการขายผ่าน YouTube เขาต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างเพื่อประเมินน้องเขียนคำนี้ไว้ลูกข้อ5จะเป็นการประเมินว่าปัญหาตามโจทย์ได้ถูกแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพการประเมินควรใช้ข้อมูลไหนเขาจะขายลง YouTube แล้วนะเขาไม่ทำโฮมสเตย์เขาไม่ทำสหกรณ์เขาไม่ขายให้แบบเหมาสวนให้ลงเขาจะทำลงช่อง YouTube <laughs> อ่ะอันไหนจะช่วยประเมินการแก้ไขปัญหาได้ราคาขายทุเรียนต่อกิโลกรัมใช้ไหมควรใช้นะเพราะอย่าลืมว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือราคามันตกจาก100เหลือ80ดังนั้นต้องเอาราคามาเป็นตัวประเมินด้วยยอดสั่งซื้อควรสนใจไหมต้องสนเพราะถ้าไม่สนเราก็จะไม่รู้ว่าไอ้ที่ขายผ่าน YouTube เนี่ยมันขายได้หรือเปล่าใช่ไหม สปอนเซอร์เนี่ยใช่ไหมสปอนเซอร์คือผู้สนับสนุน แฟนคลับติดตามผลงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเราไหมไม่เกี่ยว ข้อนี้เลือก 1 2 ไม่เลือก 3 4 ครับ ดูเฉลยกัน เย่พี่เลือกถูกด้วยแหละเพราะพี่ไปดูมาแล้ว <laughs> นี่ไง 1 2 ต้องเลือก 3 4 ห้ามเลือก แล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าน้องครับไม่มีเวลาเลือกมันหมดเลยแบบนี้ได้กี่คะแนน เลือกหมดเลย แต่เขาให้เลือกแค่ 2 ข้อ แสดงว่าเราจะได้คะแนน 0.5 คะแนน คะแนนเราหายไป 2 ข้อไง คือข้อ 3 กับข้อ 4 เข้าใจยัง มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมดีขึ้นหรือแย่ลง <laughs> มันก็แค่การเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่ออนาคตเราแค่นั้นแหละ <laughs> อะไรวะเนี่ย